年間重ねた少年がナイフを持って走った。僕らは命に嫌われている。価値観のエゴも押し付けて、いつも誰かを殺したい歌を。
มันเป็นวันที่โปร่งใสดีนะข้างนอกนี่นะนกเปล่งเสียงเพลงดอกไม้เบ่งบาน ในวันแบบนี้เด็กอย่างเธอน่ะควรมอดไหม้ด้วยไฟนรก หันกลับไปหนูอย่าได้ช้า ถ้าฉันจะต้องกลับคำสัญญาที่เคยให้ไว้เพื่อเธอ ดังนั้นอย่าก้าวมาข้างหน้า ไม่งั้นเพื่อนแต่เราจะได้มีปัญหา แต่เด็กอย่างเธอมันไม่เคยฟังใคร แล้วคนอย่างฉันก็ไม่โง่ขนาดต้องมา
ได้รับข้อความเพื่อกลับบ้านมาเล่นด้วยกัน และด้วยความวาดวันไม่มีดวงคุ้มกัน และในความสุขนั้นอาจจะเริ่มเลือนหายจากไป รอเราฟื้นคืนไว้ให้ดีกับซากศพที่นายทิ้งไว้แรมปีพัฒนา
เอาละครับก็กล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมซาโจโจทีวีนะวันนี้ก็มาเล่น Build A Boat นะวันนี้ก็จะมาตีวอนนะเอ้ยเยี่ยมอย่าเพิ่งเข้าไปดิ
โต
เฮ้ยรีบเหรอ
เพื่อไม่ให้เสียเวลา
เฮ้ยเสียเวลาเยี่ยล่ะแล้วของที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ยก็มีทั้งหมดนี้นะมีฟักทองมี นี่นะทั้งหมด
พี่โต
แล้วก็มีพี่โตนะคนละอันแล้วมึงว่าคนละอันแล้ว เข้ามาสักทีไอ้เหี้ยต้ามึงหยุดสักทีมึงหยุดหัวเราะสักทีไปครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะรีบไปกันเลยดีกว่า
เข้ามาดิ เดี๋ยวมันคอคิด
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าว
เฮ้ยหลับอยู่เหรอแซนเหรอแซนเหรอ นี่ไงเตะไป
สไปเดอร์แมน
เฮ้ยกูทำอะไรผิดวะเนี่ย
ลงไปด้วยเดียว
มึงอย่าลงไอ้สัตว์ ถ้ามึ
ไอ้สัตว์กูหายไปไหน
งอยากเจอบิ๊กสไปเดอร์แมนก็ลองดู
กูจะได้เจ็ตแพ็กออกเอ็กแมนแล้ว
เดี๋ยวมึงเจอบิ๊กสไปเดอร์แมน เดี๋ยวมึงเจอบิ๊กสไปเดอร์แมน
อะไรเนี่ย ว้าว
เฮ้ยแค่มีเพลงด้วย
เฮ้ยน้ำลายฟูมปาก
ไป
ว้าว
เชี่ยกูนึกว่าเล่น Undertale ไอ้สัตว์เฮ้ยจ้ะ
เฮ้ยเฮ้ยลง
Undertale Undertale เฮ้ยจ้ะ
กระโดดเตะแน่จริงก็อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยจ้ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยจ้ะ
แน่จริงก็โจมตีโดนตีโง่ เฮ้ยยาว
เออ นี่แค่โดนมึงล็อกโดนมึงล็อก
แบบมุมติดถามว่า
เอาเชี่ยแล้วน่ะ เชี่ยไป
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อัตตานิยม
เจ Spider Sense
โอ้ยไอ้เชี่ย อัตตานิยม
เจ Spider Sense
โอ้ยเชี่ยโอ้ยเชี่ย
เจ Spider Sense กลัว
โอ้ยเชี่ย
โอ้โอ้โอ้ เอาบาเท่ากับตายเหรอวะ
ได้แล้ว ทำไมฆ่าก็ถูกฆ่าไอ้สัตว์มึงรู้เหรอ อ๋อ
เกียร์ไม่ดู
เจ๊ละ อ๋อโอเคกูรู้ละ
โอ้ย เรื่องต่อ
นี่มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ ทางนั้นก็หลบได้ทางไหนก็หลบได้หมดมันจะสายฟ้าลงมา มึงอย่ามาอยู่ใกล้ดิสายฟ้าก็ผ่ามตายพอดีหรอก
เป็นไงวะเนี่ย
โอ้ย อ๋อมันมาสองจุดเหรออ๋อโอเคกูรู้ละ โอเค โอเค ต้องจำนิดนึง
ถามมาเลยทันเดอร์สตอม
อ่ะไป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 
อยากมี creeper enchant ว่ะ
เออ ไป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 
อยากมี creeper enchant ว่ะ
ไอ้เหี้ยหยุดเถอะหยุดความคิดปัญญาอ่อนมึงได้นะไอ้สัตว์ ต้องหยุดตรงนี้สองครั้งมาอยู่ตรงนั้นหนึ่งครั้ง เชี่ยโดน โอ้ย
โอ้
เอ้ยต้องอยู่ตรงนี้ปะวะไอ้
เออ
จะตาย
เฮ้ยตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไอ้เหี้ยขี้เกียจจำว่ะ
ไว้ สมองไม่ทำงาน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ๊แค่ดิสปีโมเวรัสเริ่มเลือดให้เราเฮ้ย
ว่ามันต้องมี เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยต้องการการต่อสู้แบบยุติธรรมเหรอดิสปีโมเวรัสเหรอ เฮ้ย
เอ้ย
ยืนบนแพยืนบนแพ
ไป
ไอ้เหี้ยต้องการการต่อสู้อันยุติธรรมเหรอ ไอ้เหี้ยเพิ่มเลือด
เฮ้ยมึงอย่าตามกูดิเหี้ย เราไปจม
ไม่จมไม่จมไม่จม ทางกูมาทางกู
เนี่ยมันกลุ่มแล้วเนี่ยมันกลุ่มแล้วเนี่ยไอเล็กมันเอามึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม่
ไอ้เหี้ยโปรตุเกสไอ้เหี้ยแบชีแบชีมันเอามึงมาเพื่อน
Why
ไอ้เหี้ยแบนชีแบนชี
why why
ไอ้มันไล่เรามันไล่มึงอะโตไปเลยสัตว์แบนชี
ตามเลยตาเอ้ย
เฮ้ยเชี่ย
เร็ว
เฮ้ยย่าไอ้ตัดโอ้
มันโดดสูงได้เว้ย
ไม่ก็เขียน
เนี่ย กดตี
ไม่ก็เขียน ไม่ก็เขียนนี่เอ้ยมึงว่าไม่ก็เขียนไล่แมงมุมได้ป่าวะ
เอ้าเฮ้ย
กดตีนกดตีนไอ้เหี้ยกดตีน
มองปิงเนี่ยเรา
ไอ้เหี้ยเกินไป
เหี้ย
ไปไปไป ไอ้เหี้ย
มาครับ
เฮ้ยยึดแค่เราสูงได้โคตรโก้เอา
อยากแดง อยากโดนแดงอ่ะอยากโดนแดง
ได้ตัดโดยเลยเหี้ย
ต้นจำ
ไอ้เหี้ยการต่อสู้อันยุติธรรมเพิ่มเลือดให้ด้วย
เหี้ยคีย์บอร์ดจะตก
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูนึกว่าเล่นอะไรได้เร็วไอ้สัส
เฮ้ยไอ้กูไม่ได้แดกหรอก
เฮ้ย
ไม่ได้แดกหรอกนะ
เชี่ยเล่นอะไรได้เทลแน่เลยสัสไป
เชิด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 
เฮ้ยชิบหายแล้วไปวิ่ง
Oh,
ไป
go!
ไป
Oh, shit!
กูใช้เดินชมจันทร์ได้มึงเห็นปะ
ไป เดี๋ยวเราเฮ้ยเชี่ย
ใช้ได้เป็น 5-6
ไป
แกโปะแกโปะ
รอบแล้วนะ
ไป
วีแกโปะ
ไป ไป กูจำพัตเตอร์ที่มันโดด้ได้ละ
โอ อะไรวะเนี่ย
ต้องเอาก้อนหินโยนเอ้ยไอ้เบิ้มเลยอีกแล้วว่ะเฮ้ยมึงนี่ปีรีโดนไวรัสปะเนี่ย ยอ ไอ้เหี้ย
มันหนักไปหน่อย
เฮ้ยเชี่ยไปตกปลาเหรอ ไอ้เหี้ย อ๋อให้มันเอาหินไปโดนตัวเองกูรู้แล้วถือไว้ถือไว้
ไปนะ เลย
<laughs>
จุกไปเลยจุกไปเลย
เฮ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ของกูไม่ให้หรอกอ้าว
ถือดิเหี้ยถือก้อนหินดิเหี้ยตา
ไม่ให้ก็คิดหรอก
โอ้มึงก็โยนก้อนหินไปจนหมดเลยเนาะวันนี้อันต่อไปของกู
อย่าวางอย่าวาง
ถือก้อนหินดิ
เจ้า
ลาก่อนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแบนยีไอ้เหี้ยหวีแบนยีมันอีโง่มึงไม่ได้แอมกูหรอก มันอีหวีโง่
กระจอก
อีโง่ไอ้เอาไว้กู เอาไว้กู เอาไว้อย่าวะ เรียบร้อยเรียบร้อย
ฉันขอพลังเลยสิ
อะไร รักยี่อะไรล่ะ
เอาไปเลยเอามาไม่ได้ ฉันขอพลังเลยสิ
ถึงจะเอาเยตาเลยแต่
เป็นอะไรกับแคทแท็กซี่ โอ้ย
เอาละครับก็หลังจากการไปตีบอสก็ จะได้เจ้า ฉมวกนะใช่ไหมเรียกว่าฉมวกได้ไหมหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละมันเป็นเครื่องยิงฉมวกนั่นแหละก็จะมีจริงๆมันก็จะมีอยู่3แบบก็จะมี แบบนี้ ฉมวกแบบนี้ สุ่มได้จากกล่อง แล้วก็แบบนี้เติมเอาแต่จริงมันมีกล่อง หยุดเล่นสัตว์มึงหยุดเล่นเดี๋ยวนี้เลยได้เย้ย แล้วก็เจ้าความพิเศษของตัวนี้เนี่ยก็คือยิงไม่ได้มันจำกัดนะ เอ้า หายแล้ว เอ้ย หยุด เล่นไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้ที่ ก่อนกลาง
เลิกเล่นไอ้เหี้ยเลิกเล่นโอเคแล้วก็
ไป
เป็นเจ้าหมู่บ้านตรงนี้นะก็จะได้อะไรก็ ไอ้เชี่ยนี่มึงหยุดก่อนไอ้สัตว์ ก็จะได้ลูกอมนะลูกอม3แบบนะลูกอมมีแบบสีชมพูนะ สีชมพูแล้วก็สีเหลืองสีฟ้าแล้วก็มีของขายในช็อปนะก็จะเป็นของพวกนี้นะ
แดกแม่งทั้งหมดเลย
เนี่ย
แดกแม่งทั้งหมดเลย
นี่นะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่นะ ทั้งหมดนะก็
แดก แดกหมดแล้วอ่ะ
อีเวนต์ฮาโลวีนก็มีเท่านี้นะก็บอสนะ แค่นั้นนะก็ไม่มีอะไรละที่เหลือก็ หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว วิวก็เพิ่มมาแค่นี้แล้วก็แมปใหม่นะซึ่งทุกคนก็หาดูเองแล้วกันขี้เกียจละ ไปละครับวันนี้สวัสดีครับ บาย สวัสดีครับท่านผู้ชมแต่ ก่อนนะเดี๋ยวผมว่าผมจะลองให้ทุกคนได้ดู ตอน
อาริกาโตอีโต
หยุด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 นี่นะบ้านนะ ประตูนะก็จะมีให้ลูกอมกับ เป็นมือในตำนานอ้ายได้สีม่วงมาว่ะ อีกสักบ้านหนึ่งแล้วกันอีกสักบ้านหนึ่งแล้วกัน เอ้ยได้สีม่วงว่ะ อะไรวะ
ไปสุญญากาศเลย
ก็อีกสองบ้านที่เหลือแล้วกัน บ้านที่เหลือไปกันเลย
แล้วบ้านที่เหลือนี่ทำอะไรได้วะ
บ้านที่เหลือก็ขอลูกอมไงสัตว์
ทีออทีเหรอ
ที่กอทีกนั่นไงก็
ระเบิดไม่ได้เหรอ
เรียบร้อยเรียบร้อยโดนแดก นี่นะก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับอ้าวเหี้ยตายคู่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะกับเราชาวแก๊งสตาร์จูจูนะไปนะสวัสดีครับ เอ้ยบอกคุณผู้ชมหน่อย
แล้วมึงจะเคาะประตูแล้วมึงจะเคาะประตูทีออทีไงวะ
ก็ไปยืนหน้าเอ้ยวันเอ้ยไปบอกคุณผู้ชมด้วยเฮ้ยฮัลโหล
ฮัลโหลบายบาย
โคตรเหี้ยเลย ไปแล้วก็